พรีเซนเตอร์อะไรเข้าได้
ฮะ
ก็เข้าได้
เนาะ
ไม่ต้องเข้าได้
เข้าคู่ได้
เอองานคู่งานจิ้น
แล้วเรามี Facebook เป็นตอนไหนอะ
เออเดี๋ยวนอกเรื่องดิ
พรีเซนเตอร์เข้าได้แต่ว่าที่ผ่านไปแล้วยังไม่ได้ยังไม่เข้ารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
เออ เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไม่คือจริงๆคือไม่ได้มีอะไรเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะนี่พยายามมองให้ครบทุกกล้องนะคะก็
เรื่องนี้แหละ เออ
จริงๆเนี่ยก็ตามที่ได้โพสต์ไปเนาะก็ไม่น่าจะต้องแบบขยายความอะไรเพิ่มค่ะ
ไม่งั้นย้อนกลับไปอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราโพสต์ทั้งๆที่มันผ่านมาปีนึงใช่ไหม
อืม อะไรนะคะเราถาม
อะไรทำไมเราถึงเลือกตัดสินใจโพสต์
ทำให้เราโพสต์ ทั้งๆที่มันผ่านมาพักใหญ่แล้ว
เออ
อ๋อคือแนทคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยเรื่องความเข้าใจมันก็จะมีความที่ไม่ตรงกันอยู่ซึ่งทางของแนทแล้วก็ทางของบริษัทเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอการติดต่อสื่อสารเนี่ยอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานเราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราอาจจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้คือระยะเวลานานเหมือนกันนะเนี่ยหลายคนบอกว่ากว่าเราจะออกมาโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยปีหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ ก็คือจริงๆสำหรับแนทคือแนทก็มองว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอำนาจการตัดสินใจของเราเนาะในการโพสต์ตอนแรกขอโทษแบบคุณโอมผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแล้วก็ขอโทษทางทุกคนก่อนเพราะว่าเหมือนที่แนทโพสต์เนี่ยคือแนทโพสต์ด้วยตัวของแนทเองนะคะกลัวว่าจะไปพาดพิงกับผู้ใหญ่คนอื่นๆซึ่งเราจริงๆอ่ะ
เออ
Facebook อ่ะเป็น Facebook ส่วนตัว ก็เลยถามว่านักข่าวมี
เออ
Facebook ฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โอเคว่าน้ำตาลช่วยแชร์ให้เป็นสาธารณะนะคะ
เออ ขอบคุณเลยอ่ะ
ครับ
ก็จริงขอบคุณ
น้ำตาลอ่ะหญิงขาวเออ
เข้าเรื่องเหรอ
ถ้า เพื่อนลืมไปว่าเพื่อนดัง
ครับ
เออ
ไม่พอไม่ใช่อะไรนะคือเวลามีดราม่าอะไรก็คือมันอยู่ที่กูอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนที่นัทโพสต์มันอาจจะยังไม่มีปัญหาหรืออะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอ่ะก็คือสรุปก็คือว่าตอนนี้ค่ะทางหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนาะก็มีข่าวสารต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าคำที่มาจากปากของแนทนะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคือแนทมีการพูดคุยนะคะกับทางบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เป็นการพูดคุยสื่อสารทางตรงเนาะไม่ได้สื่อสารทางอ้อมตอนนี้คุยกับแบบแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เขาให้เหตุผล
จะได้เงินเมื่อ
ใช่
ว่าอะไร
ไหร่แนท
เขาให้เหตุผลว่าอะไร
เขาบอกระยะเวลาไหมว่าเขาจะชำระแล้วเมื่อไหร่เพราะว่าเห็นล่าสุดทาง JKN เขามีออกมาแถลงว่าเขาเคลียร์ยอดไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
มีคนส่งคลิปที่ทาง JKN ส่งมาให้แนทเหมือนกันค่ะซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนาะคือเราคุยกันแบบ
เออ
ตรงๆเนาะคือแนทไม่รู้ว่าในรายละเอียดของสัญญาเป็นยังไงบ้างซึ่งตรงนี้อาจจะอยู่ในข้อกฎหมายของทางทั้งสองฝ่ายซึ่งเอาตัวแนทเนาะเอาตัวแนทเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องอย่างแฮมมี่นะคือทุกคนแบบว่าเราไม่เอาของคนอื่นเนาะเอาของตัวแนทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือของแนทเองเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคือมันมีการสื่อสารผ่านทางคนอื่น มาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีตัวกลาง
คือมีตัวการในการสื่อสารมาตลอดซึ่งแนทไม่แน่ใจว่าสารที่แนทส่งไปถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้แนทพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีค่ะใช่
จบตัวกลางคือแม่ปุ้ยเหรอคะ
อะไรนะคะ
ตัวกลางคือแม่
อีกทีนึงค่ะ
ตัวกลางคือแม่ปุ้ยเหรอลูก
ตัวกลางคือเรา ตัวกลางของเราคือแม่ปุ้ยกับ
คือไม่ค่ะคือสมมติว่าเราทำงานเนาะ
ก็จะมีทีมงาน
เออ
ใช่ค่ะมีทีมงานในการสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการสื่อสารเนี่ยจะถึงหรือว่าไม่ถึงเนี่ยคือแนทก็ขออนุญาต
ไม่รู้ว่าเขาอาจจะไปสื่อสารยังไงเส message ที่พี่แนทส่งถึงทีมงานแล้วทีมงานไปส่งถึงแม่ปุ้ยอีกทีนึงจะส่งกันยังไงเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าในที่นี้ที่นั้นคือพี่แนทก็คุยกับทางแม่ปุ้ยโดยตรงแล้ว
อืม
ตอนนี้มีเช็คไหมว่ามันไปตกหล่นตรงไหนลูก
ใช่ใช่ คือพูดกันตรงๆนะคือข้อมูลข้างบนของทางบริษัทเนาะคือด้วยความที่แนทเป็นถ้าพูดกันตรงๆแนทเป็นคนนอกเนาะแนทไม่ได้เป็นเด็กในสัญญาของทาง TPN ด้วยอะไรเงี้ยคือแนทก็ไม่แน่ใจในส่วนของการทำงานตรงนั้นคือแนท แค่รับรู้ในจุดของแบบตัวเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะพาดพิงถึงบุคคลอื่นค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลังจากที่แนทโพสต์นะมาจากโพสต์ของแนทเองนะคือแนทพาดพิงถึงแค่แบบตัวเองแล้วก็เรื่องการทำงานเท่านั้นแล้วก็มีคนส่งคลิปมาให้ไม่ว่าจะเป็นการปั่นกระแสหรืออะไรต่างๆนะทุกคนแนทเชื่อเลยว่าเอาตรงๆเนาะสมัยนี้มันยุคไหนแล้วนะคนเรานะต้องอยู่ด้วยสติสมาธิศีลเนี่ยสำคัญมากๆเลยคือบางทีคนเราเนี่ยแบบว่าไปแชร์อะไรที่มั่วๆเนี่ยผิดสงผิดศีลน่ะอันนี้เนี่ยพูดจริงๆนะคือมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเราเองด้วยอันนี้นะพูดจริงๆนะคะแล้วก็มันเป็นการสร้างความแตกแยกแบบในสังคมด้วยคือทางแนทกับทางแม่ปุ้ยหรือว่าทาง
อืม อืม
TPN อะคือเราไม่ได้แบบมีปัญหาถึงขั้นที่ต้องมานั่งเกลียด เหมือนเกลียดชังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
นะพี่ย้อนกลับไปวันที่เราทำงานเสร็จแล้วในตามเอกสารอ่ะมันต้องจ่ายเงินให้ครบเมื่อไหร่
ค่ะ คือตรงเนี้ยมันระบุอยู่ในสัญญาเนาะแล้วมันเป็นข้อความทางกฎหมายที่พอเราเซ็นไปแล้วอ่ะแนทไม่สามารถแบบเปิดเผยได้คือถ้าเปิดเผยก็คือเดี๋ยวมีฟ้องร้องอย่างอะไรขึ้นมาเดี๋ยว
เรา มาเปิดเผย โดนฟ้องอีก ไม่จบไม่สิ้นอีก
ไม่จบไม่สิ้นใช่ค่ะ
เอาไปงั้นพี่ถามกัน มันต้องก่อน1 ปีหรือว่ามันล่าช้าเงินที่ต้องจ่ายเรา
คือ เป็นปกติธรรมดาเนาะทุกคนสมมติว่าเราได้งานมาใช่ไหมคะซึ่งก็อาจจะไม่เกินปกติอ่ะคือนั้นไม่เคยได้รับเงินเหมือนสมมติว่าก้อนใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมระยะเวลาเนี่ย credit term เนี่ยแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันแล้วถ้าถามว่าของแนทเองอะเป็นยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยแนทไม่ได้เช็คในรายละเอียดสัญญาให้มันครบเพราะว่าแนทมอบหน้าที่เนี้ยส่งให้ตัวแทนในการที่ดำเนินการค่ะก็คือปัญหาคือตอนนี้คือเหมือนที่เราสื่อสารกันก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวแทนที่พูดคุยกันอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเนาะเพราะว่าแน่นอนว่าหนึ่งจ็อบเราเป็นนักแสดงที่เป็นคนทำงานซึ่งในหนึ่งจ็อบของเราเนี่ยก็จะต้องมีทีมที่เข้ามาดูแลซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปช่างหน้าช่างผมทีมประสานงานทีมขายซึ่งแนทไม่รู้ว่าหลังบ้านเนี่ยเขาประสานงานกันยังไงแต่ว่าสิ่งที่ตัวนักแสดงหรือแนทเป็นคนตั้งคำถามเองว่าเฮ้ยทำไมฉันทำงานแล้วเฮ้ยทำไมเฮ้ยนี่มันปีนึงแล้วมีการตามเงินมาตลอดว่าทำไมเรายังไม่ได้มันไปตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าซึ่งแนทก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเหมือนสื่อสารกันเองหลังบ้านหรือว่ายังไงซึ่งตรงนี้ไม่อยากโทษใครเลยเพราะว่าทีมหลังบ้านเป็นใครก็บางทีเราก็มันก็พูดไม่ได้ว่ามันมีใครบ้างซึ่งตัวแนทเองก็ไม่ได้รู้ระบุเป็นบุคคลค่ะ
อืม ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันได้คุยกับแม่ปุ้ยแล้วแม่ปุ้ยบอกไว้ว่าได้จ่ายเงินคนกลางไปแล้วหรือยังทั้งที่ KJN จ่ายมาแล้ว
คือถามว่าจ่ายเงินคนกลางเหรอคะ
คนกลางที่ต้องเอามาให้แนทน่ะ
คือเราไม่ได้รับผ่านคนกลางค่ะใช่
ไม่มีคนกลาง พี่แนทรับผ่านแม่ปุ้ย
ใช่ค่ะคือแนทรับผ่านทาง TPN ค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่จะถามผ่านตรงแล้วเงินไปตกหล่นอยู่ตรงไหนทั้งที่ฝั่งที่เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจ่ายเงินมาแล้ว
ฟังนะอันเนี้ยคือ
ไม่ฟัง ไม่
เออฟังฟัง
พี่ฟังอยู่ไงเพราะเมื่อกี้แนทบอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวแล้ว
ฟังอยู่
ค่ะ
เงินมันอยู่ตรงไหน
หนูไม่ได้บอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวนะคะหนูหมายความว่าคือ
อ่า
มีบริษัทหนึ่งมีบริษัท
เออ
A กับบริษัท B
อ่า
บริษัท A จ้างงานบริษัท B โดยจ้างแนทเป็นตัว
อ่า
C ใช่ไหม
ใช่
บริษัท A จ่ายเงินกับบริษัท B หรือเปล่าอันนี้แนทไม่รู้ถูกไหมคะซึ่งอาจจะมีการแถลง1 2 3 4 5ก็ว่ากันไปแปะลิงก์กันไป
อ่า
และทีนี้เนี่ยทางแนทก็ต้องติดตามแล้วก็ประสานงานกับบริษัท B นึกออกปะ
เออเออ
แล้วพอแนทไม่ได้เงินน่ะแนทก็เลยติดตามที่บริษัท B ว่าเกิดการตกหล่นอะไรหรือเปล่า
เออ เออ
ค่ะ
แล้วเราถามบริษัท B ไหมว่าเงินน่ะมันอยู่กับบริษัท B ไหมหรือว่า B ต้องรอ A
อันนี้นะต้องให้ทางบริษัทเขาเป็นคนตอบเอง
แต่ A เขาโอนให้ B
แต่เอเขาโพสต์
ใช่
แล้ว
แต่เอเขาออกมา
แล้ว
เออ A เขาโอนให้ B
บอกแล้วไงว่าเขาจัดการ
ใช่
แล้ว
ให้เรียบร้อยแล้วเขามีหลักฐาน
งั้นก็ให้พวกพี่ไปถามบริษัทบี
คือหนูอาจจะพูดในเฉพาะส่วนของแนทเดิมไหมเพราะว่าองค์กรที่ขนาดใหญ่สององค์กรอ่ะคือแนทไม่อยากไปกระทบกระทั่ง
เออ
ไม่ได้ว่ากลัวหรืออะไรนะคะแต่ไม่รู้พอเราไม่รู้เนี่ยเราอย่าพูดไปเรื่อยนึกออกไหมคะ คือไม่ใช่
เลิศ
ไม่จริง
เลิศเลิศเลิศ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ๆไม่คือหนูไม่รู้ใช่ไหมคือหนูจะพูดในแฟกต์ที่แนทรู้
เออ
แต่ว่าอะไรที่สมมติแนทไม่รู้อ่ะคือแนทไม่อยากพูดไปเรื่อยเดี๋ยวคนนั้นก็จับโยงอันนี้อันนั้นซึ่งอ้าวแนทพูดอย่างนี้แนทรู้จริงไหมถ้าแนทรู้ไม่จริงอ่ะคือแนทจะไม่พูดแนทจะพูดในสิ่งที่แนทรู้จริงๆ
ไม่งั้นน้องซีได้คุยกับ B แล้วเราสบายใจขึ้นไหมเราจะได้เงินไหม
คือหลังจากที่คุยกับแม่ปุ้ยแล้วก็สบายใจค่ะ ใช่
ส่วนรายละเอียด detail ด้านในขององค์กรเขาคือต้องไปถามจากบีเขา
โอกาสได้เงินค่ะโอกาสได้เงินค่ะ
ใช
เอง
ใช่ใช่ค่ะในรายละเอียดยิบย่อยอ่ะคือให้ไปถามผู้ใหญ่เองนะคะ
่
เออ
คือแนทเป็นชั้นผู้น้อยอะนึกออกปะแล้วทุกคนอย่าโยนแบบว่า
ฉันผู้น้อย
<laughs> อย่าโยนแบบว่าก้อนหินก้อนใหญ่มาให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่งั้นพี่ถามจริงเราจะได้เงินเมื่อไหร่พอได้คุยกับ B แล้ว
อ๋อก็คือเดี๋ยวอันนี้ก็คือเดี๋ยวตามระบุตามสัญญาเลยค่ะเอาอย่างนี้ถ้าสมมติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ ค่ะ
เดี๋ยวแนทจะโพสต์เหมือนเดิม
โพสต์ไหม แล้วก็น้ำตาลแชร์
ใช่แล้วก็น้ำตาลแชร์
เดี๋ยวหนูแชร์โอเคแล้วก็ให้พี่กิกกี้เป็นคนแชร์ต่อโอเค
จริงๆ แล้วนักข่าวมาอยู่ใน Facebook พี่ได้ไงไม่รู้
โอ้
ใช่ใช่ค่ะนี่คือความสัตย์จริงจากแนทค่ะ
อ่ะพอเราเป็นโพสต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแรงกระเพื่อมมันเยอะเหมือนกัน
อุ้ยขอบคุณแฟนนางงามมากนะผ่านมา10 กว่าปีแล้วทุกคนยังขยันแชร์ให้อยู่เลย ขอบคุณค่ะ
แรงกระเพื่อมมันเยอะรู้สึกไงบ้างลูก
คือรู้สึกอันดับแรกก็รู้สึก ตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะ
แฟนๆชอบใส่ใจเหมือนกัน
คือก็เกรงใจหลายๆฝ่ายเหมือนกันค่ะแต่แค่รู้สึกว่า ก็ขอบคุณแฟนนางงามมากกว่าที่ยังติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนอาจจะ ชอบเล่นโซเชียลหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ ขอบคุณที่แบบใส่ใจหรืออะไรเงี้ยคือแนทไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเพราะว่าก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยทุกคนโซเชียลเนี่ยคือเราต้องตั้งสติในการเสพนะคะเพราะว่าข้อมูลอันเป็นเท็จอ่ะค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ข้อมูลที่ไม่เป็นเท็จก็ค่อนข้างที่จะมากค่ะดังนั้นอ่ะเราต้องใช้สติ ของเราในการกลั่นกรองเหมือนเราได้รับข้อมูลข่าวสารเข้ามาใช่ไหมคะเราต้องใช้สมองเราเป็นเหมือนไส้กรองในการที่กรองลงไปว่าเราจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าอะไรมันจะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นในสังคมแล้วก็สร้างความเกลียดชังเพราะสุดท้ายแล้วว่าแนทไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการเนี่ยแค่10
อ่า เออ
ปีแต่แนทอยากจะทำแบบในอนาคตจนผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้ว
เออ
เออ
ก็ดูแลคุณตาคุณยายค่ะ
อันนี้รอบ
นี่แหละเปิดประตูไทย
final
รอบ final
แลนด์
รอบ final
เอ
เปิดประตูใหม่เหรอ
อ อันนี้เปิดประตูไทยแลนด์
ไม่ใช่แต่ว่าแต่
เมื่อคืน
นะ
ว่าพูดแต่พูดจากใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายคนส่งมาให้แนทเนาะบอกว่าคนนั้นด่าแนทอย่างนั้นคนนี้ด่าได้อย่างนี้ให้แนทออกมาไลฟ์เลยออกให้ออกมาพูดเลย
อ่า เออ ให้ออกมาโจมตีออกมาตอบโต้
เออ
ใช่แต่แนทก็รู้สึกว่ากับบางคนเนี่ยมันถ้าเราพูดไปมันก็เสียมันก็เหนื่อยเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนทก็เลยบอกทางผู้จัดการแล้วก็ทีมบอกว่าวันนี้เรามางานเซวาเนาะแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของงานนะคะแล้วก็ขออนุญาตพี่ๆนักข่าวทุกคนในการแถลงทีเดียวจบดีกว่า
เออจริง ค่ะ
ถ้าใครเอาถ้อยคำไปดัดแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนคนที่ฟังอาจจะไม่สบายใจแต่ว่าแนทสบายใจแล้วที่แนทได้พูดในสิ่งที่อยากพูดไป
แนทแสดงว่ามันก็มีเพจล่าสุดที่โพสต์ว่ามีคนมาข่มขู่เรา
มีเหรอ
ใช่เนี่ยเปิดให้ดูเลยนี่เลยอ่านเลยอ่านเลยนี่
อันนี้ไม่รู้ เหรอ
เออมีนะคะ
เออ
เอาละพี่แนท
อ่านเลยเออ
แล้ว
อะไรนะ
น้ำตาลสายตาสายตาคอนแทคเลนส์ต้องเข้าแล้วนะเออ
มีคนโพสต์เหมือนจะใส่ตายาวนะ
ใช่อันนี้คือ fake news หรือว่ายังไงมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม
แปลว่ายังไงอ่ะอันเนี้ย เขาข่มขู่ยังไงคะอันนี้
ก็ถามว่ามีหรือเปล่า
เออ
ไม่คือบางทีแบบว่าชาวเน็ตเขียนอะไรอีกอะคือเหมือนต้องเรียนภาษาไทยเรียงความใหม่อีกทีนึงเหมือนกันเนาะเพราะ
แล้วเออ
ไม่เข้าใจใช่ไหม
บางทีมันไม่เข้าใจอ่ะบางทีมันจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ เออ
ใช่
งงกันไปหมดแล้วคนอาจจะตีความได้ไปหลายแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยถามว่าอันนี้คือ fake news ไหมที่บอกว่าแบบว่าอีกมีคนมาข่มขู่เราในเรื่องประเด็นนี้
อุ้ย
คือหนูรู้สึกว่ามันเวลาเราอ่านข้อความเนาะมันก็แล้วแต่การตีความค่ะสำหรับ
เออ
เออ
หนูเนี่ยคือต่อให้จะโดนข่มขู่หรือว่าโดนอะไรก็ตามเนาะหนูแค่รู้สึกว่า ถ้าเราต่อสู้อะยังไงความยุติธรรมมันก็เกิดขึ้นกับเราอันนี้หนูพูดจริงๆเนาะและที่
อืม
ค่ะ
สำคัญหนูก็ยังมีพี่นักข่าวอีกตั้งหลายคน
ใช
ถ้าสมมติว่าหนูมีปัญหาหนู
่
เออ
ก็จะฟ้องทุกคนแล้วก็บอกว่า
นะ
ช่วยหนูด้วย
บอล
เราจะฟ้องทุกคน
แล้วก็ ไม่คือหนู
อ๋อทุกคนคือใครแล้ว
คน
น้ำตายังไงบ้างตกใจน้ำตาตกใจยิ่งกว่า
ไหมล่ะ
น้ำตาลก็แชร์ให้ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้แนทยังไม่มีค่ะแต่ว่าถ้ามีอ่ะคือ
แจ้งไว้ก่อนหลังจากนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติก็เป็นคนถ้าหนูไม่โพสต์แบบดาราจีนหรืออะไรเงี้ย หนูก็โพสต์น้อยมากค่ะ
เออ
ถ้าสมมติหนูโพสต์ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะแบบว่าจริงจังขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำตาลช่วยแชร์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยัง
ยังไม่มีนะ
ไม่มีคนโพสต์ข่มขู่